หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เนี่ยถ้ายงมคิดแบบเนี้ยโยมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะแต่หลังจากสิ้นกรรมสิน้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาเรียกว่าอาคามีไม่พ้นนรกกเนใดเดชานเปลววิสัยต้องกลับมาอีก การวางจิตอีกแบบหนึง่งเขาไม่คิดว่าเขาไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสมไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้แต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดีนะเราเคยไหมให้ทานไปมันด,นดีเป็นสิ่งที่ดอีอันนี้ก็มาเกิดในเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง <c oughs> ก็มาเกิดในชั้นอะไรดาวดิง นะแต่หลังจากตายจากดาินไปแล้วก็เป็นอาคามีไม่พ้นนรกอีกเหมือนกันแบบต่อมาคือให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาอย่าทำให้เสียประเพณีอืมเขาเคยทำมาปู่ย่าตายายสอนมาทำต่อไปเราก็ทำต่อทำต่อพวกนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดนึงแต่หลังจากตายจากเทวดาก็ กลับมาสู่นรกกมีเดชานเปลวิสัยกลับมาพบอีกเช่นเดิมไม่พ้นอีกนี่คือการวางจิตแต่ละแบบแต่ละแบบพระองค์ก็ตรัสต่อว่าสาลีบุตรบางพวกเนี่ยก็คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้แม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าอืมบางพวกก็คิดว่าให้ไปเถอะให้ทานแล้วได้ความปลื้มใจปิติใจสมณัตใจในความสุขใจก็ดีนะดีเหมือนกันแต่ยังไม่พ้นอบาย ได้ไปเป็นเทวดาเหล่าปัลลิมมิตรวสวตัตติและหลังจากตายสิ้นกรรมสิลิสิ้นยศแล้วก็เป็นอาคามีไม่พ้นอีกไม่พ้นนรกอีกก็เลยมีการวางจิตแบบเดียวคือละความตน,นี <c oughs> <c oughs> การให้ทานเกิดจากอะไรได้อีกบ้างให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไปให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ให้เพราะคิดว่าเขาเคยให้แก่เราแล้วให้เพราะคิดว่าเขาจะให้เราตอบแทน